สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับสรอีกแล้วนะคะที่ช่อง Patsorn Channel ก็คลิปวิดีโอนี้นะคะสรจะมาตอบคำถามนะคะสำหรับน้องๆและก็เพื่อนๆที่ถามเข้ามานะคะว่าออกกำลังกายเวลาไหนดีที่สุดนะคะ ก็ต้องบอกก่อนนะคะส่วนตัวสรก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะแต่ก็จะเอาประสบการณ์ทั้งหมดที่สรมีนะคะแล้วก็ความรู้ที่สรมีในการออกกำลังกายนะคะมาบอกแล้วก็ตอบคำถามในคลิปนี้นะคะก็ไปฟังกันเลยค่ะ ออกกำลังกายช่วงไหนดีที่สุดนะคะซึ่งเป็นคำถามที่สรได้รับมาเนาะ แล้วอย่างที่สรเกริ่นไปข้างหน้าแล้วนะคะว่าส่วนตัวสรเองอ่ะก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญและก็ไม่ได้แบบจบด้านนี้มาโดยตรงนะคะแต่สรจะมาตอบ โดยประสบการณ์และก็จากการที่สรนะได้ทดลองกับตัวเองด้วยนะคะ ออกกำลังกายเวลาไหนดีที่สุดซึ่งสรก็คงอยากจะบอกว่าเวลาที่เราสะดวกไปออกกำลังกายค่ะมันไม่สำคัญว่าเช้ากลางวันเย็นนะคะสรอยากให้เราดูจากการอยู่ ดูจากงานของเราไลฟ์สไตล์ของเราว่าช่วงเวลาไหนที่เราสะดวกไป gym จริงๆนะคะอย่างน้อยๆ สี่ถึงห้า สี่ถึงห้า วันต่ออาทิตย์นะคะเพราะมันต้องทำต่อเนื่องเนาะ แต่ถ้าถามจริงๆอ่ะส่วนตัวสรอันนี้เป็นแค่ส่วนตัวสรนะคะ ถ้าแนะนำนะคะถ้าไปได้ก็แนะนำให้ไปช่วงเช้าทำไมถึงให้ไปช่วงเช้าก็เพราะว่าออกกำลังกายช่วงเช้ามันจะทำให้เรารู้สึกแบบ fresh นะคะแล้วก็แบบเรามี energy เพราะเราเพิ่งตื่นนอนใช่ไหมคะเรายังไม่ได้ทำงานเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะฉะนั้นพลังงานของเรายังเต็มที่ในการแบบทำกิจกรรมนะคะ ซึ่งสรก็แนะนำว่าเป็นช่วงเช้าซึ่งส่วนตัวสรเองนะคะก็ออกกำลังกายตอนเช้านะคะแต่ก่อนสรไปออกกำลังกายประมาณตีห้าครึ่งนะคะแต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาแบบแปดโมงนะคะเพราะว่าทำหลายอย่าง แล้วสรเองก็เคยออกกำลังกายหลังเลิกงานเหมือนกันแต่สรเจอปัญหาก็คือ หลังเลิกงานร่างกายเราจะเหนื่อยมากๆแล้วเราหิวข้าวเราไม่ได้อยากจะไปออกกำลังกายเลยจะรีบกลับบ้านแล้วไปกินข้าวนะคะเพราะฉะนั้นมันทำให้สรรู้สึกแบบ เฮ้ยถ้าเราถ้าเรามีถ้าเราทำถ้าเราไปตอนเย็นอ่ะสรว่าสรน่าจะล้มเลิกได้ง่ายกว่านะคะเพราะว่ามันเหนื่อยมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยสรก็เลยเปลี่ยนมาเป็นตอนเช้านะคะซึ่งจนถึงปัจจุบันสามปีก่อนแล้วที่สรออกกำลังกายนะคะสรก็ชอบมากๆในตอนเช้านะคะ ก็ถ้าเป็นไปได้ตอนเช้าก็เป็นอะไรที่ดีที่สุด แต่อย่างที่บอกไปว่าก็ต้องดูด้วยว่าไลฟ์สไตล์ของเรางานของเรา match กับช่วงไหนนะคะก็ลองไปปรับใช้กันดูนะคะมันไม่ได้สำคัญหรอกว่าเวลาไหนคือเวลาที่ดีที่สุด แล้วเวลาที่สุดก็คือเวลาที่ดีที่สุดก็คือเวลาที่เราอ่ะ สามารถไปออกกำลังกายได้นะคะต่อให้สรจะบอกว่าเช้ามันดีอย่างนี้อย่างนี้แต่ถ้าเราไปไม่ได้นั่นก็ไม่ใช่เวลาที่ดีที่สุดของเพื่อนๆนะคะ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็แค่นี้นะคะสรก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ